ส่วนพระเอกหนุ่มคนนี้นะคะก็เพิ่งออกมาประกาศค่ะว่าติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งรายนั่นคือเจมมานั่นเองนะคะหลังจากที่ได้ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อไปก่อนหน้านี้ค่ะ เรียกว่าคนบันเทิงติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันรายวันเลยทีเดียวนะคะล่าสุดถึงคิวของพระเอกหนุ่มตีเจมมาที่ออกมาแจ้งว่าติดเชื้อค่ะโดยเจมมาก็บอกว่าได้ทราบว่ามีคนที่ ก็เลยแยกตัวจากการทำงานแล้วก็รีบเดินทางไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลเพื่อความแน่ใจนะคะและผลก็ออกมาว่าพบเชื้อค่ะตอนนี้กำลังรักษาตัวแล้วก็ได้แจ้งคนที่ใกล้ชิดเรียบร้อยแล้วนะคะต้องขออภัยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านด้วยฝั่งคนบันเทิงเกาหลีใต้ก็ติดเชื้อกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะล่าสุดเจโฮปหรือจองโฮซอกแรปเปอร์วัย ยี่สิบแปด ปีสมาชิกวง บี ที เอส ก็ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะซึ่งต้นสังกัดเนี่ยก็มีการแถลงยืนยันเรื่องการติดโควิดของเขานะคะบอกว่าเจโฮปเนี่ยมีการเจ็บคอจึงเข้ารับการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้ค่ะและผลการตรวจก็ออกมาว่าเป็นบวกในช่วงเช้าวันนี้นะคะจึงได้ทำการกักตัวแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพื่อให้หายทันไปทำกิจกรรมที่อเมริกาค่ะทั้งการขึ้นโชว์ในงานประกาศรางวัลแกรมมี่ในช่วงเช้าวันที่ สี่ เมษายนนี้ตามเวลาในไทยนะคะรวมถึงเดินสายทัวร์ในลาสเวกัสด้วยระหว่างวันที่ แปด เก้า แล้วก็ สิบห้า สิบหก เมษายนนี้ค่ะ